สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับจะบอกว่ารีวิวก็ไม่น่าจะใช่จะบอกว่าสปอยก็คงไม่เชิงนะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Purge อ่านงี้เปล่าวะ <laughs> คืนอำมหิตนั่นเองนะครับเรื่องราวในเรื่องของเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีด้วยกันตอนนี้ก็ห้าภาคมาแล้วนะครับภาคล่าสุดก็เมื่อประมาณ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้แหละเป็นภาคล่าสุดที่ผมเพิ่งได้ดูนะครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันสนุกมากเลยนะสำหรับภาคแรกนะครับภาคแรกเนี่ยสนุกมากต้นทุนในการผลิตรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณสามล้านบาทก็น่าจะได้แต่ในเรื่องของรายได้ที่ได้กลับมาบอกได้เลยว่าแม่งโคตรมหาศาลมากๆเลยนะครับซึ่งมันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบ เป็นอะไรที่ใหม่อ่ะที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะได้เจอภาพยนตร์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องราวหากใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าในเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหา ใจความสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ฟังกันเถอะนะครับเพราะยังไงซะผมก็คงคิดว่าคุณคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมนหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นมันเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ว่าจะดูจากตัวอย่างหรือดูจากเอ่อการเขียนรีวิวต่างๆแม้เขาจะไม่ได้สปอยนะแต่คุณก็พอจะรู้ได้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นคืนล้างบาปนะครับผมในหนึ่งปีเนี่ยจะมีหนึ่งครั้งนะครับผมโดยในหนึ่งครั้งเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ในการที่จะสามารถทำคดีฆาตกรรมฆ่าใครก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับมีเวลาทั้งหมดประมาณสิบสองชั่วโมงด้วยกันก็ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันหนึ่งนะครับจนถึงเจ็ดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับผมเมื่อถึงเหตุการณ์ประเภทนี้นะครับก็จะมีหลายๆคนที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบมีตังค์อะครับผมก็อาจจะมีสร้างห้องนิรภัยอาจจะไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมที่มันปลอดภัยอาจจะเก็บตัวอยู่ในห้องหรือขังตัวเองอาจจะไม่ไว้ใจคนในบ้านเพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดถึงคืนล้างบาปนะครับผมคนในบ้านก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าคนในบ้านได้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดมันมีเรื่องของปัญหาการไม่เห็นการการไม่ลงรอยกันมานานนะครับผมก็เก็บสะสมไว้พอถึงวันนั้นเนี่ยก็สามารถฆ่ากันได้ไม่ผิดกฎหมายนั่นเองครับแต่ถ้าหลังเจ็ดโมงเช้านะครับผมจนมีสัญญาณเตือนขึ้นเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่ภาวะปกติและส่วนทางรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ จะจัดคนกับเอ่อมาเก็บศพนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้นะครับทั้งห้าภาคเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามันก็เป็นธีมเดียวกันนะครับผมแต่ในภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฮือฮามากแล้วก็สร้างรายได้ได้มหาศาลเลยทีเดียวนะครับผมแต่พอภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันยังมีกลิ่นอายของ เรื่องเดิมๆอยู่ครับมันก็ไม่ได้ฉีกอะไรไปมากมายอาจจะมีภาคสองเนี่ยเป็นของกลุ่มคนนึงภาคสามก็ของกลุ่มคนนึงมีภารกิจเพิ่มเติมเข้ามามีคนที่เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้มีคนที่ไม่เห็นด้วยมีคนที่รู้สึกว่าอยากจะตั้งกลุ่มไล่ล่าคนโจรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เป็นหนังภาพยนตร์เรื่องนึงที่รู้สึกว่าเออมันมาได้ถึงห้าภาคเนาะ <laughs> ซึ่งแต่ละภาคบอกได้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ภาคสองกับภาคสามหรือภาคสามกับภาคสี่เนี่ยผมจำไม่ได้ที่มีการเชื่อมโยงกันอยู่นะครับผมแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันแล้วเป็นหนังที่เป็นอิสระสามารถดูแยกก็ได้หรือดูรวมก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรมากมายดูเอาบันเทิงนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น มีคนพูดกันว่า เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถ้าคนไหนชอบมันก็ชอบไปเลยเว้ยถ้าคนไหนมันไม่ชอบมันก็เกลียดไปเลยนะคือมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่มันดึงดูดใจมากๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของโปสเตอร์นะครับผมเพราะว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นการโปรโมทนะครับผมในส่วนของเออเขาเรียกว่าไงอะ ความอำมหิตอย่างเช่นอาจใส่หน้ากากมีความรุนแรงเกิดขึ้นในโปสเตอร์เนี่ยทำให้หนังมันแลดูน่าดูขึ้นมันดูออกเป็นแนวหนังสยองขวัญซะมากกว่าแต่พอดูจริงแล้วมันก็ไม่ใช่มีผีมีอะไรนะครับมันไม่ได้มีปีศาจไม่ได้มีอะไรเลยเป็นการฆาตกรรมหรือการเปิดเผยจิตใจในส่วนของมนุษย์ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาคผมจะไม่ขอพูดถึงภาคอื่นนะผมขอพูดถึงภาคสุดท้ายแล้วกัน ภาคสุดท้ายที่ผมดูนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าผมดูแล้วมันแห้งมากเลยอะหลายๆคนอาจจะชอบนะผมก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าคะแนนรีวิวที่ออกมาจากหลายๆแหล่งนะครับผมรู้สึกว่ามันแห้งจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นมุกเดิมๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นมีการพูดถึงเรื่องของคืนล้างบาปนะครับผมก็หนึ่งปีมีหนึ่งวันน่ะประมาณสิบสองชั่วโมงอ่ะมึงอยากจะฆ่าใครมึงก็เตรียมตัวไว้หมายหัวไว้พอถึงเวลามึงก็ฆ่ากันแต่หนังเรื่องนี้มันจะฉีกออกไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องของภาคที่ห้านั้นนะครับมันมีประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนมากๆเรื่องของการเหยียดชนชาติเหยียดสีผิวเหยียดชนชั้นในประเภทนี้นะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนเม็กซิโกคนอะไรก็แล้วแต่นะครับอเมริกามีหลายคนจริงๆนะที่ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการเหยียด เชื้อชาติเหยียดเอเชียเหยียดเม็กซิโกอะไรอยู่นะครับผมมีจริงมีจริงนะครับเพราะว่าผมเห็นในคลิป TikTok หรือคลิปในเอ่อ YouTube หรืออะไรต่างๆมันยังมีอยู่ที่ชาวเอเชียเนี่ยนะครับผมโดนคนอเมริกันเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับประมาณว่าเขาไม่ชอบที่ชาวเอเชียไปอยู่ที่อเมริกาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ในภาคที่ห้าเนี่ยเขาเอาประเด็นนี้มาเล่นนะครับและประเด็นเนี้ยนะครับมันเล่นแล้วก็เล่นไปแบบไม่สุดด้วยไม่สุดยังไงคือในภาคนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเอ่อในคืนล้างบาปเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะสิบ สิบสองชั่วโมงใช่ไหมเออประมาณสิบสองชั่วโมงแต่ในภาคนี้นะครับพอถึงสัญญาณ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยทุกอย่างมันน่าจะกลับคืนปกติเปล่าเลยครับผม มันกลับกลายไปว่ามันจะเป็นการล้างบาปแบบต่อเนื่อง เขาจะเอาคนอเมริกันจริงๆเนี่ยนะครับผมไล่ล่าคนชาวเม็กซิโกเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าเราเห็นว่าในเรื่องของชาวเม็กซิโกเนี่ยได้มีการลักลอบเข้ามาในอเมริกา มากมายนะครับ หลายปีแล้วนะครับผมก็เหมือนกับเขาไม่ค่อยถูกล่องรอยกันนะครับ ตั้งแต่รู้สึกว่าประธานาธิบดีคนก่อนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถึงขนาดต้องตั้งกำแพงกันเลยนะเออตั้งกำแพงกั้นเขตแดนกันเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากำแพงออกไปหรือยังนะครับผมแต่เรื่องของการเหยียดชนชาติเหยียดอะไรพวกนี้มันก็ยังมีอยู่ทำให้เห็นได้ชัดว่าในภาคนี้นะครับเขาเลยเล่นประเด็นนี้ และการเล่นประเด็นนี้นะครับทำให้เห็นว่าเฮ้ยหนังภาคนี้มันต่อภาคหกแน่นอน เพราะว่าในส่วนของภาคที่ห้าที่มันเกิดขึ้นในตอนท้ายเรื่องเราจะเห็นว่าทางเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นนะครับผมได้มีการเปิดเผยว่า มีชาวอเมริกันหลายคนที่ไม่พอใจนะครับในส่วนของเขาเรียกว่าเห็บเหาที่เป็นชาวเอเชียก็ดีนะครับชาวเม็กซิโกชาวต่างชาติก็ดีที่มาอาศัยอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับได้ทำให้อเมริกามีความยากจนมีความข้นแค้นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยประมาณว่าจะฆ่าล้างบางให้หมดเลยเพื่อให้เหลือชาวอเมริกันจริงๆนะครับผมก็เลยเป็นประมาณว่าอ่ะมันก็เลยทิ้งไปเปิดไว้นะครับว่าต้องดูอย่างเชิงก่อนว่ามันจะมีภาคต่อในภาคที่หกหรือไม่แต่ผมมองแล้วว่ามันน่าจะมีแหละนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นพล็อตเดิมๆนะครับอาจจะไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากหรืออาจจะภาคที่หกเนี่ยอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของภาพยนตร์ในเอ่อเรื่องนี้ก็ได้อาจจะประมาณว่าโอเคเราอาจจะ ยุติกิจกรรมนี้แล้วนะครับอาจจะไม่มีกิจกรรมนี้แล้วก็ได้ประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องรอติดตามมาดูแล้วกันเพราะว่าเขาก็ตอนนี้น่าจะยังหยั่งเชิงกันอยู่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นจะสามารถสร้างรายได้ผ่านทางเอ่อโรงหนังโรงภาพยนตร์หรือทางสตรีมมิ่งได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่ภาวะโควิดเนี่ยนะครับมีภาพยนตร์หลายเรื่องเนี่ยนะครับมีปัญหามากอย่างยกตัวอย่างเช่นอะไรนะโจฮัสซันเจอะไรน่ะนะที่เล่นไม่ใช่ที่อะไรนะเล่นอะไรวะ Black Widow นะครับผมที่มีปัญหากับทางดิสนีย์นะครับที่เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีสัญญาว่าเธอจะได้ส่วนแบ่งจากค่าการขายตั๋วภาพยนตร์เนี่ยนะครับจากการฉายในโรงแต่แต่แล้วเนี่ยในเรื่องของพอภาวะโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับการฉายในโรงก็กลับถูกระงับแต่หนังมันมีคิวต้องปล่อยไงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยทางดิสนีย์ก็เลยไปปล่อยทางแพลตฟอร์มทาง Disney Plus แทนพอปล่อยทาง Disney Plus แทนนะครับทำให้เจเลตเจเลตชื่ออะไรว่าผมจำชื่อไม่ได้เจเลตโจฮันสันอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ส่วนแบ่งของการขายตั๋วภาพยนตร์เธอก็เลยไปฟ้องร้องแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ายุติกันแล้วนะไม่รู้ว่ามันจบลงด้วยดีหรืออ่ายังไงก็แล้วแต่ก็ไม่รู้นะครับก็คงไม่คงไม่เปิดเผยอะไรกันหรอกนะครับแต่ก็น่าจะยุติด้วยดีแล้วแหละทำให้เห็นว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของ The Purge ภาคที่หกเนี่ยมันจะมีแนวโน้มในการมาอีกนานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาแหละเพราะว่าหนังก็ไม่ได้ใช้ทุนอะไรมากมายนะครับผมอ่ะก็คอยติดตามกันดูต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับใครชอบก็สามารถดูได้นะครับไม่ได้ อะไรอะ มีความสยองขวัญอะไรมากมายนะครับก็เอาพล็อตคร่าวๆที่เรารู้ก็คือประมาณว่าพอถึงคืนล้างบางทุกคนก็ใช้ชีวิตนะครับตามที่ควรจะหลบได้ก็หลบหลบไม่ได้ก็ไปไล่ฆ่ากันประมาณนั้นนะครับซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นมัน ผมว่าภาคหนึ่งภาคสองมันสุดจริงๆนะมันสุดจริงๆมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับแม้กระทั่งดูกลับไปย้อนดูตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะพอไปดูภาคที่ห้าที่หกแล้วมันก็รู้สึกแห้งๆไปเยอะเลยนะครับผมนะก็โอเคไปลองดูกันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ผมก็มาอธิบายนะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่ก่อนที่จะทำคลิปนั่นแหละนะครับก็เลยมาพูดคุยกันนะครับช่วงนี้ผมก็อาจจะ มาพูดคุยกันบ่อยขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวยังไงซะก็มีภารกิจในการทำงานอะไรก็พอว่างเว้นปุ๊บก็มาทำคลิปกันต่อนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงซะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่อยากจะดูนะครับเกรดสองเกรดสามเรื่องไหนที่เฮ้ยผมแปลกใจมากเลยนะครับผมขออธิบายให้ฟังหน่อยนึงนะครับคือผมอะนะครับน่าจะเกิดมาในยุคปี เก้าสิบ นะช่วงนั้นนะครับและมีภาพยนตร์เรื่องนึงที่ทุกวันนี้ผมก็ยังชอบมากเรื่อง The Matrix ตอนนี้ก็กำลังจะมีภาคสี่แล้วแล้วก็หนังเรื่อง The Matrix เนี่ยนะครับผมมันก็มีมาบนโลกใบนี้ประมาณสักยี่สิบปีน่าจะได้นะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นครูสอนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับผมเชื่อไหมครับว่าเด็กหลายคนเนี่ยไม่รู้จัก The Matrix แล้วก็เขาไม่เคยดูด้วยผมบอกว่าเฮ้ยไปดูดิหนังเรื่องนี้แม่งดีมากจริงๆนะลองไปดูแล้วคุณจะชอบมากเด็กหลายคนบอกว่าไม่รู้จักมันจะสนุกเหรอพอผมให้เด็ก ไปดูนะครับเด็กก็มันก็ชอบกันผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหนังอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวนะตอนที่เราตอนเด็กๆที่เราดูเนี่ยนะครับแล้วเราชอบมากแล้วคนสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูยังไงนะครับผมก็จะไปหาหนังเก่าๆมารีวิวด้วยแล้วกันนะครับอย่าง ล่าสุดนะครับผมขอพูดเลยนะครับพอดีว่าผมวันนั้นนะผมผมไปกินอะไรเม็ดบ๊วยนะครับผมก็เห็นลูกท้อนะผมก็เลยนึกถึงหนังเรื่องนึงที่ผมชอบดูตอนเด็กๆเป็นอย่างมากเลยนะครับในยุคเก้าสิบเนี่ยผมชอบไปเช่าม้วนวิดีโอดูนะครับหนังเรื่องนี้ผมเช่าหลายสิบรอบมากแม่ผมประมาณว่ามึงไปร้านเช่าวิดีโอมึงก็เช่าแต่เรื่องนี้มาเรื่องชื่อว่าท้อไม่ท้อขอเป็นซาเซียนนะครับโอ้ยหาโคตรดูยากมากสุดท้ายผมก็ไปหามาดูได้เออแม่งนึกถึงแบบ feel เก่าๆในการดูหนังภาพยนตร์จีนผมดูผมก็นั่งตลกนะเออเฮ้ยสมัยก่อนแม่งแบบเทคโนโลยีในการทำภาพยนตร์เรื่องของการใช้เอฟเฟกต์การต่อสู้ปล่อยพลังเฮ้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ยมันสุดยอดมากเลยเนาะเออนะครับผมเรื่องท้อไม่ท้อขอเป็นซาเซียนนะก็ไปดูแล้วสนุกดีนะครับตอนนี้นักแสดงน่าจะตายห่ากันหมดแล้ว <laughs> เออนะครับมันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวถ้ามีหนังภาพยนตร์เรื่องไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมารีวิวมาพูดคุยกันอีกแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมรู้พวกมึงไม่ค่อยติดตามกันหรอกนะครับพวกมึงประมาณว่าอ้าวถ้าถูกใจถ้าแบบสาวๆนมบึ้มๆมึงก็ค่อยติดตามกันนะเออโอเคกูก็เข้าใจอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราเป็นเพื่อนกันได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ